สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะจัดส่งสินค้านะคะให้กับคุณพี่กมลวรรณนะคะอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณพี่นะคะบอกว่าอยากได้ผ้าถุงนะคะ เอาไว้ใส่งานขาวดำนะคะ สีดำเนาะลายของผ้าฝ้ายหมักโคลนหกร้อยเก้าสิบบาทหกร้อยเก้าสิบบาท บริการจัดส่งฟรีมีของแถมนะคะ เก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ คุณลูกค้านะ คุณลูกค้าขานี่ค่ะ สวยๆเลยนะคะ สีดำค่ะดำดำเลยนะคะ สามารถใส่นะคะ สวมใส่เป็นงานขาวดำไปตัดเป็นผ้าถุงนะคะ ตัดเป็นผ้าถุงนะคะ ใช้ผืนเดียวพอนะคะ คุณลูกค้านะ ถ้าคุณลูกค้านะคะ อยากให้ทางร้านเราตัดให้นะคะ ก็ค่าตัด แปดร้อยบาทจะเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอนะคะ คุณลูกค้านะ คุณลูกค้าแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ ตัวนี้สีดำนะคะ ผืนนี้สีดำนะคะ และที่สำคัญค่ะ จัดส่งฟรีมีของแถมให้ด้วยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้านะ บอกว่าเอาผ้าเช็ดมือเนาะเลือกเป็นผ้าเช็ดมือนะคะ เพราะว่าเราจะให้เลือกได้นะคะ ว่าจะเป็นกระเป๋าใส่โทรศัพท์ หรือว่าจะเป็นผ้าเช็ดมือนะคะ จากนะคะก็ผลิตภัณฑ์เนาะจากกลุ่มแม่บ้านนะคะ จากกลุ่มแม่บ้านนะคะ แปรรูปผ้าขาวม้านะคะ ของจังหวัดร้อยเอ็ดของเรานั่นเองค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบสนใจนะคะ งานผ้าไทยผ้าทองงานแฮนด์เมดนะคะ ผลิตภัณฑ์จากชุมชนนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยให้ด้วยนะคะ สีดำจ้า ผ้าฝ้ายหมักโคลน ผ้าฝ้ายหมักโคลนลายขอหกร้อยเก้าสิบบาทค่ะนี่ค่ะ สามารถสวมใส่ได้เลยนะนี่ค่ะ ไปตัดผ้าถุงนะใช้ผืนเดียวพอนะคะ แต่ถ้าคุณลูกค้านะคะนำไปตัดเสื้อนะขออนุญาตว่าให้ใช้สองผืนนะคะ หรือว่าซื้อเป็นเซตได้นะคะ ก็คือผ้าผ้าพื้นกับผ้าลายอย่างเงี้ยค่ะ คุณลูกค้าค่ะมันถึงจะพอนะ ขออนุญาตแจ้งก่อนนะคะนี่ค่ะ ถ้าผ้าถุงก็ผืนเดียวพอค่ะ ถ้าเอวไม่ใหญ่มากนะ ถ้าเอวสามสามสิบห้าสามสิบหกอย่างเงี้ยได้อยู่นะคะเนี่ยค่ะ โอเคค่ะ จัดส่งนะคะ คุณพี่กมลวรรณนะคะอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครค่ะ ร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ จัดส่งสินค้าทั่วไทยนะคะ บริการจัดส่งฟรีมีของแถมและที่สำคัญนะคะ สินค้าบางรายการนะคะ สินค้าบางรายการนะ เก็บเงินปลายทางไม่ต้องบวกเพิ่มด้วยนะคะ แต่ถ้ากรณีสินค้ารุ่นไหนอะไรยังไงที่ต้องเก็บเงินปลายทางก็ขออนุญาตบวกเพิ่ม สามสิบบาท แต่นุ่มก็จะแจ้งคุณลูกค้าก่อนนะคะ ว่าต้องมีค่า ซี โอ ดี ค่าเก็บเงินปลายทางด้วยเนาะยังไงก็ฝากร้านแม่มะลิผ้าไทยไว้ด้วยนะคะ คุณลูกค้านะ คุณลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบสนใจงานผ้าไทยผ้าทอนะคะ สวยๆนะคะ มาอัปเดตใหม่ทุกๆวันเลยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทย รีบๆโทรกันเข้ามานะคะ มาสั่งซื้อได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด จ้าเดี๋ยวเจอกันนะคะ คุณลูกค้านะ ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ